ก็เหมือนพ่อที่มีเมตตานะ ลูกได้กำเนิดทางจิตวิญญาณนะพ่อก็ได้ให้ชื่อมา เป็นกรรมฐานครับให้ระลึกถึงพ่อ ได้รับความรักความเมตตาจากพ่อจริงๆนะครับได้รับความจริงจากพ่อครู เป็นต้นแบบเนาะเพราะพ่อครูท่าน สอนอย่างไรปฏิบัติอย่างนั้น ทำเพื่อผู้อื่นเสมอนะครับไม่ได้ทำเพื่อตน พ่อครู แม้ยามยากลำบากเนาะ มีผู้ตู่ นะพ่อครูก็ยืนหยัดความจริงนะ พ่อครูแสดงความจริงเป็นต้นแบบให้ลูก ครับ สิ่งที่ได้รับจากพ่อครูนี่กล่าวไม่หมดนะครับ แต่ว่าก็ได้เปลี่ยนแปลงลูกให้ได้เลิก อบายมุขนะครับแล้วก็ปฏิบัติศีล ก็ได้พบกับความผาสุกตามที่สติปัญญาครับแล้วก็ความเข้าใจในธรรมครับ ในโอกาสที่ เป็น โอกาสที่เป็นมงคลนี้พ่อครู อัฏฐาริยสัจจายุของพ่อครูนี่ ลูกเขาขอตั้งสัจจาธิษฐานครับ จะปฏิบัติตามคำพ่อครูสอนนะครับ จะตั้งใจลดละกิเลสแล้วก็ชีวิตหนอพออยู่พอกินนี่เป็น กรรมฐานที่ดีมากเลยครับ ในวัยชีวิตของผมที่ อายุเพิ่มขึ้นก็ได้เห็นความจริงนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อครูเป็นอย่างสูงสุด ชีวิตครับ